กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมในช่อง sweeperGaming กับเกม Tomorrow Online Survival rpg กันครับผม วันนี้ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะไปออกจากนอกเขตเอ่อ บริเวณแคมป์ของเรานะครับ เพื่อที่จะเราเนี่ยจะไปหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทรัพยากรต่างๆนะ โอเค เข้ามาแล้ว เดี๋ยว ขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ของมันก็เยอะชิบหาย โอ้ ผมไปเล่นนอกรอบมานะ ซึ่งก็ได้ของแบบ มหาศาลเลยทีเดียว แต่ก็มากเกินไปนั่นแหละ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องออกไปจากตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทางออกก็ตรงนั้นนั่นแหละครับ แต่เหมือนว่าเราต้องสร้างขวานอันใหม่ก่อนนะครับ เพราะขวานนี้มันเริ่มที่จะกระโปกแล้วนะครับ อืม สร้างไหนวะ วิธีการสร้าง โอเค ได้ละ สลับกัน วันนี้ก็ทิ้งไปเลย โอเค ไป เดี๋ยวก่อนที่จะออกจากนอกแคมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบริเวณตรงนู้นก่อนนะครับ เห็นมันจุดมาร์กอะไรสักอย่าง อืม ไกลเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งเข้าไป เอ้ยเชื่อ เอ้ย มาถึงแล้ว เขาทำอะไรอ่ะ นี่คืออะไร เก็บไม่หมดเลย อยู่ดีก็ได้ของฟรีแฮะ เยี่ยมไปเลย ของฟรีนี่ชอบชอบ ชอบของฟรีนะครับ หมดแล้วอ่ะ โอ้ยังมี เก็บไม่หมดเลย เย้ นี่เลย สิ่งที่ต้องการ โอเค มาถึงแล้ว ไป สอนสร้างอะไรอ่ะ อ๋อ ที่กรองน้ำฝน ว้าว อัศจรรย์จริงๆเลย วางนี้แหละ เยี่ยม สวยงาม ดูสิ ทำอะไรได้บ้าง เอาขวดไปใส่ สตาร์ท ศูนย์บาท อ่า ฟรีด้วย เริ่มแรกมันก็จะฟรีอะ แต่หลังไม่ สตาร์ท นั่นไง หลังๆสิบเอ็ดเหรียญ โอ้ ไป ออกจากนอกแคมป์กัน เวลาไปหาทรัพยากรตามธรรมชาติ เพื่อจะมาต่อเติมบ้านต่อนะครับ ดู โอเค เราก็เข้ามาในแมปแล้วนะครับ โอ้โห มืดจังวะ ไอ้เหี้ยมันโคตรหลอนนะ ตัดต้นไม้ก่อนนะครับ จะต้นไม้นี่ไปสร้างบ้านกันนะครับ โอเค ได้แล้ว ไม้เยอะพอสมควรแหละ นั้นได้เวลาไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนะ รถคุ้นๆจังวะ เทสลาหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีแต่ความว่างเปล่า โอเค เจอบ้านแล้ว ในเวลาเข้าไป โอ้ ครับ โอ้ โอ้นั่นไงเฮียกูว่าแล้วเอ้ยมาเจอเอ้ยเฮียนี่มึงออกไปเอ้ย ตายซะ โอ้ ตัวเฮียอะไรเนี่ย แม่งเฮียซอมบี้แม่งเถื่อนจังวะ เอาเสื้อมาใส่แม่งเอ้ยดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะ เมื่อแต่หมวกกับรองเท้าเนี่ยที่ไม่มีอยู่อ่า เก็บหมดเลย อืม นี่นะมีขยะด้วยเนี่ยนี่กูเก็บขยะทำเหี้ยเนี่ย ขยะใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจแต่ก็เก็บเก็บมาเถอะถ้าขยะนี่แมวนะแต่ว่า อืมอ่ะ ไม่มีอะไร อืมอ่าตรงนี้มีอีก อะไรคืออะไรคืออะไร นี่คืออะไร ขยะ โอ้ขยะ ขยะนี่กูทิ้งเลยขยะนี่กูทิ้งเลยจะเก็บทำเหี้ยอะไรขยะทิ้งเลย ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ออกหน้าต่างได้ไหม ไม่ได้อีก อืม ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ขับรถได้ไหมเนี่ยขับไม่ได้รถกระโปรง อืม หรือไม่บริเวณนี้จะไม่มีอะไรคนแล้วนะครับนั่นก็เราก็ไปต่อข้างหน้านะครับเกมก็เหล็กที่หมายเลย อืมตรงนี้คืออะไร ไม่มีอะไรนะโอ้ยเชิดมันมาจากไหนเนี่ย เอ้ยมึงเอาไปดิเอ้ยเออ ไปหาไปซะ แม่ อืม น่ากลัวใช่ไหมในรถเข้าไปได้ใช่ไหม อ่าเจออะไรเนี่ย หนังสือพิมพ์ The Echo Time อืม อืม ไม่น่าสนใจเลย ไม่มีอะไรแล้ว บริเวณนี้ในนี้มีอะไรค้นได้ไหมไม่มี เดี๋ยวนะ ทำไมแล้วเป็นยังไงวะ เฮ้ยโยวัตซัม เฮ้ยเจอคนในเกมว่ะ เฮ้ยเจอเพื่อนว่ะ เฮ้ยเจอคนอื่นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนายเราคุยกันได้นะ กูบอกว่าคุยกันได้ไงเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงตายนะเอ้ยเออฮ่าฮ่าตายโอ่งไปจ้ะ แม่คุยดีๆไม่ได้นะครับ เอ็นมีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรอุ้ยในนี้ค้นได้นี่หว่า โอ้ขยะไม่เอาไม่เอาขยะไม่เอาขยะ ไม่เอาขยะนะครับ ขยะนี่ผมมีเยอะเลยขยะโอ้ยเช็ด เย้ยชิบหายแล้วติดเชื้อ เอ้ยติดเชื้อใช่ไหมเมื่อกี้หรือคืออะไร อ่าชิบหายแล้วผมติดเชื้อหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ อันนี้คืออะไรหนออยากรู้จังเลย Moldy food คืออะไรอ่ะ อาหารบูดเหรอหน้าเนี่ยโอ้ไม่นะผมติดเชื้อหรือไงเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วมึงอีกแล้วไอ้เหี้ย มึงกูเจอมึงกี่รอบไปเนี่ยพวกซอมบี้เชี่ยนี่ โอ้ เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วสิ อุ้ยสารกัมมันตรังสีสารกัมมันตรังสีโอ้ยสารกัมมันตรังสีไอ้นี่คืออะไร The Eco Time เฮ้ยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวไงมึงอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ตายซะตายซะ ตายซะ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ใช่เป็นสารกัมมันตรังสี โอ้ยมึงเห็นแต่ไกลเลยเนี่ยกูไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยู่แล้ววิ่งเลย อ่าเออเจอแล้ว โอ้เจอแล้ว แล้วเราของไม่เก็บกันแม่ เก็บตายห่า ไม้เยอะนะเนี่ยเพิ่งรู้นะไม้ผมโคตรพ่อคนแม่เยอะเลย ขยะ ขยะนี่กูทิ้งเลยไม่เอาอะไรเก็บทำเหี้ยอะไรขยะ เอาของไปเก็บ เอ้ยเอาน้ำมาก่อน ร่างกายต้องการอาหาร กินน้ำด้วย
จนในที่สุดบรรลุพระอรหันต
โอ้
พระนาง
เกือบตาย
ด้วยปิติว่าครั้งหนึ่งเราเคยหลงใหลในความงามของตน
นี่
แต่บัดนี้เรา
โอ้ เกือบตายเลยไหมล่ะ
ในรูปกายนี้แล้วกรรม
โอ้ย สร้างบ้านก่อนแป๊บ
ลง เรา
สร้างบ้านตรงไหนแล้ววะ
สงสาร ไม่มีภพใหม่
อ๋อ นี่ไง ตรงนี้หรือเปล่า
ที่เคยหลงใหล
เออ
สู่ผู้บรรลุอรหันต์
ช่างแม่งมันค่อยสร้างทีหลังก็ได้ อ้าว ตรงนี้ไง จำได้แล้ว
แสดงให้เห็นถึงพลังแห่ง
สร้างกำแพงแป๊บ เออ
ศรัทธา
ตรงนี้
คน
หน้าต่าง
สามารถก้าวข้าม
หน้าต่าง
และบรรลุเป้าหมายได้
กำแพง ประตู หน้าต่าง
นางสิริมา
กำแพง
ชื่อ
หน้าต่าง หน้าต่าง
หญิงนครโสภิต
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้จะ จบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
เอาไปทิ้งเพราะคิดว่า
โอ้ เกือบตาย
อาชีพได้ โชคดีที่เจ้าชายอภัยราช